กระผม นายเชิดศักดิ์ศรีสง่าชัย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน เจ้าหน้าที่ นักกีฬา และผู้มีเกียรติณที่นี้ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2ประจำปี 2557 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงณโอกาสนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนมีทักษะทางการกีฬาและพัฒนาตนเองสู่ความเป็นเลิศและเป็นนักกีฬาอาชีพ 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรักการออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง 3. เพื่อความรู้รักสามัคคีสร้างเสริมลักษณะคนไทยให้มีคุณลักษณะตามที่สังคมปรารถนาวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานให้โอวาทกล่าวเปิดการแข่งขันและประกอบพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2ประจำปี 2557 หรือสพป ขอนแก่นเขต 2 เกมตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับ
วันนี้ตัวกับผมนายพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นรู้สึกปลื้มปิติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันนะครับสพปขอนแก่นเขต 2 เกมในวันนี้ได้มาเห็นขบวนแห่ขบวนพาเหรดที่สวยงามได้มาเห็นสแตนเชียร์ได้มาเห็นเวที นะครับกองเชียร์ที่เราได้ทำอย่างสวยงามในแต่ละอำเภอได้เห็นความตั้งใจของผู้บริหาร ทุกฝ่ายทุกส่วนก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ตั้งใจทำงานในวันนี้ก็อยากกราบเรียนว่าศิลปะดนตรีกีฬานั้นเป็นกิจกรรมหนึ่งในการประกอบการเรียนการสอนนะครับเพื่อให้เด็กๆเยาวชนของเราเป็นบุคคลที่มี ความรู้คู่คุณธรรมเป็นคนดีในสังคมไทยในอนาคตก็อยากกราบเรียนว่ากีฬาเป็นยาวิเศษนะครับกีฬานั้นเป็นการพัฒนาทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจทางด้านอารมณ์ทางด้านสังคมแล้วก็สติปัญญานะครับกีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินะครับวันนี้ก็ได้เห็นกิจกรรมดีๆซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่มีอุปการะคุณนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอ ถือโอกาสนะครับเปิดการแข่งขันกีฬากีฬาสปพป ขอนแก่นเขต 2 เกมประจำปี 2557 ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ